ก็ทางฝั่งของหัวหน้าพรรคพลังท้องถิ่นไทยพูดชื่อนี้เนี่ยหลายคนอาจจะต้องแบบไปถามว่าเป็นใครนะฮะแต่ถ้าพูดว่าเป็นคุณชัดเตาปูนเนี่ยโอ้ทุกคนร้องออกกันเลยนะฮะก็ล่าสุดเนี่ยก็มีการลงไปเกี่ยวข้าวกับชาวนานะครับซึ่งข้าวที่ได้เนี่ยนะฮะก็เขาบอกว่าจะนำไปช่วยกับคนที่ยากจนยากไร้กันต่อไปนะคุณผู้ชมเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ใคร ค่ะ โอ้
ในภาพเลยฮะคุณชัชวาล คงอุดมหรือคุณชัดเตาปูนเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ลงไปเกี่ยวข้าวกับชาวนาเลยฮะซึ่งอย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าคุณชัดเตาปูนเนี่ยนะฮะเป็นสสบัญชีรายชื่อและก็หัวหน้าพรรคพลังท้องถิ่นไทยด้วยนะครับก็เนี่ยฮะรวมกับชาวบ้านเนี่ยนะครับลงแขกเกี่ยวข้าวในพื้นที่ตำบลบางกระสันอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับพื้นที่ก็ไม่น้อยนะพี่แปะนะ120 ไร่เนี่ยเพื่อที่จะเก็บแล้วเกี่ยวแล้วเนี่ยเตรียมไว้ให้กับชาวบ้านที่ยากจนนะครับโดยเฉพาะช่วงนี้นะเจอโควิด -19 กันเข้าไปเนี่ยนะฮะก็ทางคุณชัชวาลเนี่ยนะครับหรือคุณชัดเตาปูนเนี่ยนะฮะบอกว่าที่ผ่านมาครับมีชาวบ้านเนี่ยให้มาติดต่อ
ค่ะ อืม อ๋อ
มาช่วยซื้อที่นาแห่งนี้เพราะบอกนาที่เนี่ยมันติดจำนองจะถูกยึดรวมก็ประมาณ120 ไร่นะฮะคุณชัดเตาปูนก็บอกว่าตัดสินใจซื้อเอาไว้แล้วกันคือผ่านมาทุกปีก็ได้แจกจ่ายข้าวให้ชาวบ้านที่ยากจนทุกปีเนี่ยฮะจึงคิดว่าเมื่อซื้อที่นาไว้แล้วและปลูกข้าวสีข้าวแจกจ่ายให้กับชาวบ้านที่ยากจนเนี่ยจะดีกว่าคือนอกจากนี้นะครับเนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะฮะก็เนี่ยฮะมีการไปแจกจ่ายกันไปเนี่ยนะฮะแต่นอกจากนี้ในพื้นที่เนี่ยมีการขุดสระขุดคลองเลี้ยงปลาโดยขุดคลอง50
ค่ะ อืม
ไร่นะครับเก็บน้ำไว้ทำนาทำธนาคารน้ำใต้ดินมีน้ำไว้ปลูกข้าวปลูกผักได้ทั้งปีก็เดินตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงนี่นะฮะเป็นข้าวของฉันเลยเนี่ยข้าวคนไทยเนี่ยนะฮะ
อืม ค่ะ
นี่แหละก็ผสมผสานเทคโนโลยีกันด้วยนะฮะเขาบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยคุณชัดบอกว่ามีแค่ในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เขาบอกเขาต้องเพิ่มคำนี้ไปด้วยคือในมือเนี่ยต้องมีหุ่นยนต์ด้วยนะ
นะหุ่นยนต์มาช่วยทำนาก็มีเยอะนะมีทั้งโดรนเพื่อการเกษตรพวกอะไรพวกนี้เนาะทีนี้เนี่ยนะคะคุณชัดเตาปูนเนี่ยบอกว่านาข้าวที่ทำไม่ได้ใช้สารเคมีเลยนะ
นะ ฮะ
ผลผลิตข้าวเปลือกที่ออกมาเนี่ยได้ไร่ละ700กิโลกรัมโอ้เยอะนะ
โอ้ก็เยอะนะปกติค่าเฉลี่ยอยู่ที่500นะ
นะคะก็คิดว่าจะใช้วิธีนี้ล่ะนะคะในการช่วยเหลือตอบแทนประชาชนไปจนกว่าตราบสิ้นลมหายใจใช้คำแบบนี้นะ
500-600นะ โอ้โห ทำแบบนี้เลยนะฮะ
นะคุณธนนันชานะคะธนนันชาค่ะกิจสว่างพงกุลนะคะซึ่งเป็นประธานกรรมการของบริษัท Lico Rich Inter นะคะ บริษัทนี้เขาผลิตอาหารเสริม
อืม
พืชอินทรีย์คือเป็นแบบให้อาหารเสริมกับข้าวมาปลูกข้าวอะไรพวกนี้นะคะเขาก็บอกว่าจะมาช่วยดูแลบำรุงต้นข้าวโดยการผสมผสานวิธีการใหม่ๆใช้เครื่องไม้เครื่องมือในการทำนาใช้ประยุกต์ของเก่าผสมของใหม่ให้ได้ผลผลิตดีแล้วก็จะให้ผืนนาแห่งนี้เป็นแหล่งสาธิตในการทำการเกษตรวิถีใหม่ด้วย
กับ อืม ครับ ครับ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะเพราะว่าการแบ่งปันให้กับสังคมเนี่ยและให้ความรู้ในเรื่องของการทำนาแนววิถีใหม่ก็โอเคก็ต้อง
ก็ถือว่าโอเคนะ แต่ผมเชื่อนะให้เงินให้ทองเนี่ยไม่สำคัญเท่ากับให้ความรู้นะให้ความรู้ไปแล้วเนี่ยอย่างน้อยคนก็เอาไปต่อยอดกันได้
ยอมรับว่าดี ค่ะ อืม ค่ะ